น้องลิงสุดโชคดี หลังมีคนบังเอิญไปเจอ น้องกำลังจะจมน้ำเพราะเชือกผูกรั้งหนีไม่ได้ เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปที่กลายเป็นไวรัลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้มีการโพสต์คลิปช่วยเหลือลิง หลังกำลังจมน้ำเพราะเชือกที่ผูกคอตึงและหนีไปไหนไม่ได้ โดยระบุข้อความว่านางจมน้ำหลายวัน เชือกตึงข้างล่าง โชคดีมาเห็นทัน ดูนางไม่มีแรงเลย แค่ผ่านมาเห็นเจ้าลิงจมน้ำ เชือกตึง ก็เลยช่วยตัดเชือกให้อาหารให้น้ำนั่นเองค่ะ โดยในคลิปเป็นสถานการณ์น้ำท่วม พบว่ามีลิงตัวหนึ่ง นอนหมดเรี่ยวแรงอยู่บนหลังคาบ้านที่มีน้ำท่วมสูงเกือบถึงหลังคา หลังกลุ่มของผู้โพสต์บังเอิญเจอแล้ว เข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งช่วงเข้าไปเจอนั้น พบว่าลิงตัวดังกล่าวกำลังหมดแรงแล้ว เพราะจมน้ำอยู่หลายวัน เนื่องจากเชือกที่ผูกคออยู่รั้งไว้ จนหนีขึ้นที่สูงไม่ได้ รวมถึงอดอาหารและกำลังจะจมน้ำก่อนที่จะตัดเชือกแล้วนำข้าวให้กิน ซึ่งล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ เช่น ทำไมไม่แก้เชือกออกคะ เดี๋ยวน้องตกมาอีก ไม่มีคนเห็นน้องอาจตายได้ ปล่อยเชือกน้องออกไปได้ไหมคะ กลัวน้ำขึ้นแล้วน้องจะไม่รอด โปรดช่วยเหลือน้องด้วย น่าสงสารจัง ตาน้องแก้เชือกให้น้อง ไปอยู่ตามปกติแม้ถือว่าทำบุญเมตตาน้องด้วย น่าสงสารน้องนะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ น่าสงสารน้องลิงคงหิวโหยด้วย เลยไม่มีแรงเป็นต้น